นี่ครับ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่วัดบวรนะครับนี่ครับ มาชมบรรยากาศงานสงกรานต์ที่วัดบวรนะครับ แล้ววันนี้นะครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลของทางวัด แต่ไม่ใช่ที่เดิมนะครับ ปกติผมมาทุกครั้ง ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลตรงโน้นนะครับนั่นตรงนั้นนะครับที่เพื่อนๆมองเห็นนะครับ นี่มาทีไรก็มาตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ จะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคล อีกที่หนึ่งนะครับ จะตามผมมานะครับ นี่มาส่งน้ำกันได้นะครับ
ก็ตอนนี้กำลัง
อยู่ด้านนี้นะครับเพื่อนๆ ตามผมมาเลย จะได้รู้ ไม่ได้อยู่ แถวนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นวัตถุมงคลแต่ไม่ได้ดูตรงนี้นะครับ มีอยู่ สองสามจุดสำหรับวัตถุมงคลวัดบวรแต่วันนี้ผมจะพาไปดูตรงโน้นนะครับ นี่เพื่อนๆตามผมมาเลยนี่อยู่ด้านโน้นนะ เดินเข้ามาจนสุดเลย นี่เดินมาจนสุดเลย เป็นวัตถุมงคลของทางวัดเหมือนกันนะครับ แต่จะราคาไม่สูงนะเพื่อนๆ นี่เดินทะลุมานี่เลย เดินทะลุมานี่เลย นี่ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ สถานที่บูชา พระไพรีพินาศพปรนะครับ ก็จะมีให้เราชมนะครับนี่ นี่เพื่อนๆเหรียญพระไพรีพินาศ สิบห้าบาท พระผงไพรีพินาศหยดน้ำยี่สิบบาท พระผงไพรีพินาศ ทรงสี่เหลี่ยมยี่สิบบาท พระผงไพรีพินาศทรงโค้งยี่สิบบาท เนี่ยบูชายี่สิบบาท พระผงไพรีพินาศปิดทอง นี้หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็มีแบบบูชา สามพันห้า สองพันก็มีนะครับขนาดเก้านิ้ว ห้านิ้วนะครับนี่มีแบบลมดำก็สี่พันห้า พระกิ่ง นี่พระกริ่ง ชัยวัฒน์ไพรีพินาศ ร้อยห้าสิบเพื่อนๆ แล้วก็มีพระกริ่งชัยวัฒน์ ไพรีพินาศ ชุบทองสามร้อย ไพรีพินาศขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งห้าร้อยแล้วก็ พระ บูชาไพรีพินาศเนื้อทองเหลืองลมดำ พันสี่แล้วก็มีพระ บูชาไพรีพินาศเจ็ดร้อยนะครับ มีพระ บูชาไพรีพินาศสองพันแปดนะครับ แล้วก็มีพระบูชาไพรีพินาศเนื้อทองเหลืองลมดำขนาด ห้านิ้วนะครับพันห้า ก็มีพระไพรีพินาศเนื้อทรงทองเหลืองปิดทองหน้าตักเจ็ดนิ้ว หกพันนะครับแล้วก็มีพระไพรีพินาศ เจ็ดนิ้วสามพันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี้ทางวัดไม่ได้เปิดนะครับ ก็จะมี พระผง จิตรดาพปร ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สามร้อยนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท แล้วก็ยี่สิบ นี้สิบห้านะครับนี้สิบห้าบาท นี่พระไพรีพินาศหนึ่งร้อย นี่พระกริ่งนี่ร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆ พระกิ่งร้อยห้าสิบ นี่ นี่ก็สามร้อยเองนะ เป็นพระกริ่งชัยวัฒน์ไพรีพินาศ แล้วก็มี รมดำ รมดำนี่หนึ่งพันห้าร้อยขนาดห้านิ้วนะครับแล้วก็มีสามนิ้ว ขนาดพันสี่นะครับ นะครับ สามนิ้วดำ เจ็ดร้อยแล้วก็สามร้อยนะครับ ที่มองเห็นไกลๆนั่นเห็นไหม พระกิ่งที่แบบตั้งหน้ารถนั่นห้าร้อยเองนะเพื่อนๆ ก็ขนาด เจ็ดนิ้วลมดำนี่ก็ สามพัน แล้วก็สามพันห้าไล่ลงมานะครับ นี่ตามขนาดนะครับ นี่ครับ วันนี้ถือว่าผมพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของวัดบวรที่ว่าราคาไม่ได้สูงนะครับ ถ้าเรา รู้จักที่เช่าบูชาด้านในนะครับนี่ สถานที่เช่าบูชาพระไพรีพินาศพอพระอปรนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เพื่อนๆก็เดินเข้ามาได้นะครับ เสียดายเข้าไปถ่ายด้านในไม่ได้นะครับเพราะเขาก็ไม่ได้อนุญาตเรานะครับแต่ถ่ายตรงนี้ได้นะครับ ก็ วันนี้มา ถ่ายให้เพื่อนๆดูสถานที่เช่าบูชาวัตถุมงคล ของทางวัดบวรอีกที่หนึ่งนะครับ ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ขึ้นมาตรงนี้เลย นี่ตรงนี้เลย เขาก็จะเขียนว่าสถานที่เช่าบูชาพระไพรีพินาศบูชาพปร
ไปหมด
ถ้าเพื่อนๆอยากเช่าบูชา วัตถุมงคล ราคาที่ไม่สูงก็เดินเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ เหมือนที่ผมพาเดินเข้ามานี่ นี่ผมจะเดินกลับแล้วนะ จะทวนการเดินเข้ามาว่ามาตรงไหนนี่ครับเดินเข้าไปตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้แล้วก็จะมี ตึกอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ เพื่อนๆดูดีๆนะนี่เข้ามาทางนี้ เดินทะลุออกมาตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆไปเช่าอยู่ ด้านหน้าก็จะอีกราคาหนึ่งนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมราคาแตกต่างกัน <laughs> ทำไมราคาแตกต่างกันผมก็ไม่รู้นะ หรือว่ามันคนละรุ่นเพื่อนๆ เม้นมาบอกด้วยหรือว่าคนละรุ่น บังเอิญมาเจอนะครับบังเอิญมาเจอพอดีเดินเข้ามา เลยไปเจอตรงที่ ให้เช่า วัตถุมงคล นี่ครับที่เช่าอีกตรงหนึ่งตรงนี้นะครับ มีตรงนี้นะ ที่ผมเคยพาเพื่อนๆมา แล้วก็ ตรงด้านโน้นนะครับ โน่นตรงด้านโน้น ตรงด้านโน้นครับ ที่ผมพามาชมประจำวันนี้ก็ถือว่าผมได้พาเพื่อนๆมาชม วัตถุมงคล ที่ใหม่ของวัดบวรนะครับแล้วก็ ราคา ไม่สูงนะครับ ก็พิจารณากันเอาเองนะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับแล้วแต่เพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีครับผม